จะเริ่มสอบครั้งแรกสำหรับเด็ก 67 แล้ว ยังไม่ได้เริ่มเตรียมตัวเลยทำยังไงดี หลายคนเนี่ยก็สอบหลายวิชาเนาะบางคนสอบทั้ง TGAT แล้วก็ TPAT นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องแบ่งเวลาดีๆ 2 เลยครับก็คือจะต้องไปดูตัวอย่างข้อสอบเก่า ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากนะครับ ซึ่งตัวอย่างข้อสอบเนี่ยมันจะอยู่ในเว็บ mytcas.com พี่ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าตัวของข้อสอบเนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนแนวเท่าไหร่ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ 2 เขาน่าจะอิงแนวเดิมอยู่นะครับ พี่แม็กกับพี่นัทมีคอร์ส TGAT 2 และแถม TGAT 3 ให้น้องด้วย ถ้าสนใจเข้าไปดูได้ที่เว็บ mathbynutty.com นะครับ และก็ข้อสอบ TPAT ต้องระวังดีๆ อย่าไปดูข้อสอบเก่าที่เป็นข้อสอบ PAT ที่ไม่มี T เนาะ เพราะมันจะเป็นข้อสอบคนละชุดกันเลย มันจะเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ดังก็อย่าลืมเอาเวลาเนี่ยไปทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนมาเนาะ เพราะสิ่งสำคัญเลยก็คือการทบทวนเนี่ยมันเป็นเหมือนการย่อยความรู้ของเราที่เรามีทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะครับ กดหัวใจ กดติดตามไว้ให้พี่ด้วย แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย